เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนานะฮะเอา วันนี้วัตถุดิบของเราก็คือ เนี่ย ปลาหมอเหยียบ นะฮะหรือปลากาที่เราเรียกกันนั่นแหละฮะ อันนี้คือปลากระสูบนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละเอาโอเค ขอดเกล็ดก่อนระดับแรกเอาไปขอดเกล็ดก่อนนะฮะ อันนี้เราทำการขอดเกล็ด เสร็จแล้วนะฮะ โอเคต่อไปก็ รอขั้นตอนต่อไปเลย อ้าวโอเคนะฮะ เอาน้ำใส่หม้อ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะฮะลงไปเลย สักหน่อยนึง ใส่หลายมันสิเค็ม จากนั้นก็เครื่องต้มเลยนะฮะข่าตะไคร้ใบมะกรูด สัมปะปี ลงไปเลย แล้วก็ ปิดฝารอน้ำเดือด โอเค เอานะฮะพอ น้ำเริ่มเดือดนะฮะกลิ่นสมุนไพรหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะฮะพี่น้องพี่น้องเด้อพี่น้อง <laughs> เอาโอเคนะฮะ น้ำ เดือดขึ้นมาปุดอย่างนี้นะแล้วก็ปลาเราใส่เลยนะฮะ ลงมาเลยโชว์ โชว์ โชว์ ใส่ลงไปเลย นั่นแหละ ไป มันจะคาวไหมเนี่ย ทำถูกสูตรไหม อ้าวโอเค ฟับนั่นแหละปิดฝาไม่ต้องคนนะฮะ โชว์ อ้าวโอเคนะฮะ พอน้ำเดือดแล้วนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ น้ำปลา ไปถึงสูตรบูบูวะทีเอาใส่แมงหมด แล้วก็ ขาดไม่ได้คือผงนัว นะฮะ ใส่ไป เยอะๆผงนัวเสร็จนะฮะเราจะตามด้วย ใบมะขามอ่อนนะฮะใบมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนนั่นแหละนะฮะ ใส่ลงไป เราจะเอาความเปรี้ยวจาก ขาอ่อนโอ้ไม่ใช่ใบมะขามอ่อนนะฮะใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆยิ่งดีเอาวะ โอเคกดลงไปหน่อยนะฮะ นั่นแหละ แล้วก็ปิดฝา รอให้ปลาสุกก่อนนะฮะโอเค อ้าวนะฮะพอ ปลาเราเริ่มที่จะสุกแล้วนะฮะ เราก็ตามด้วยใบกะเพราเลย นะฮะนี่คือ ใบกะเพรานะฮะลงมาเลย เพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาเราทำแบบป่าๆนะฮะรสชาติแบบป่าๆเลย แสบแถงานนี้โอ้โห กินใบกะเพราหอมฟุ้งขึ้นมาเลย มันแซ่บมากว่ะ โอเคปิดฝา ปลาสุกแล้วปิดไฟเลย โอ้ นั่นแหละ อ้าว นะฮะ อันนี้คือปลาส้มทอดนะฮะ ทอดมันอย่างนี้แหละ แล้วก็มีพริกสดของเราด้วยนะฮะ อ้าวโอเคค่อยว่ากัน อันนี้คือต้มปลาเราเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวทดสอบดู อันนี้ก่อนแหละไข่มัน ไข่ปลากา เอา กินอีกน้อยหนึ่งนี่คือ ไข่ปลานะฮะ รสชาติของความเปรี้ยวของใบมะขามอ่อน ถึงใจจริง เดี๋ยวลองเนื้อปลาก่อนนะฮะ จังสี่จังสี่ละ เอา คล้ายๆปลาหมอนะฮะ คล้ายๆปลาหมอแต่ก็ไม่เชิงว่าปลาหมอ ไม่เชิงว่าปลานิลนะฮะ ว้า เอา กินไข่หนึ่งซะหน่อย โอเค ใส่ได้ อ้าว นะฮะ เดี๋ยวจะลองทดสอบดู ข้าวเหนียวแท้นะฮะมันต้องติดมือนะฮะ ลองดูเลยนะฮะอันนี้คือปลาส้ม นี่เลยจ้วงเนี่ย โอ้ <laughs> คือหลายแถะกู้บ่า โอเคจวดเลย โอ้ แสบ แก้วหูเลยนะฮะโอเค ว้า โอเคนะฮะ นี่คือ ต้มปลาก่า ปลาหมอช้างเหยียบนะฮะ เราต้มใส่ ใบมะขามอ่อนนะฮะมันก็เลยทำให้มีความเปรี้ยวแบบใบมะขามอ่อน โอ้ เอา ปัก สดน้ำ สดน้ำอย่างเดียวเนี่ยก็แซ่บแล้วนะฮะ สิ สดน้ำหน่อย ประมาณครับ แซ่บตรง น้ำต้มนี่แหละ นะฮะ กั้งก็มีหน่อย ครับได้ตัวใหญ่กว่านี้เนี่ย กั้งมันก็อาจจะ น้อยลงนะฮะ ฉีกมานี่เลย คลี่ออกนะฮะนี่แหละ คล้ายๆ ปลาหมอ นะฮะคล้ายๆปลานิลแต่ก็ไม่ใช่ไม่เชิงนะครับ เขาจะมีเอกลักษณ์ที่เป็นของเขานั่นแหละนะครับความมัน ของเขาเนี่ย แต่กั้งก็ต้องมีเยอะหน่อยนะ ความเป็นลูกครึ่งนะครับ แสบน้ำมือบักขามมาอยู่เนี่ย <laughs> นี้มันจะเป็นสูตรแบบ บ้านๆนะฮะ ต้มแบบบ้านๆคือใส่ใบมะขามอ่อนนี่แหละ นะฮะ สูตรบ้านๆก็ต้องใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็ซดน้ำกวกๆนี่คือ ปลากระสูบนะฮะเอาชิมหน่อย เป็นสไลด์ปลากระสูบเนี่ย นิ่มกว่านะครับ นิ่มกว่า ละเอียดกว่า แต่ถ้าเป็นปลาหมอเหยียบเนี่ย ก้ำกึ่งระหว่าง ปลาหมอกับ ปลา นิลนะฮะ แซ่บมาก อันนี้คือ ปลาส้ม ปลาส้มนะฮะ เผื่อ เรียกอะไรเผื่อว่า ปลา ต้มมันไม่แซ่บนะฮะเผื่ออันนี้คือว่าเป็นปลาส้มโอ้ย ข้าวเหนียวแท้เนี่ยติดจัง ข้าวเหนียวแท้ติดมือจังนะฮะ เราก็จะ ข้าวเหนียวปั้นไงให้ติดนะฮะมีข้าวเหนียว ยังไม่ปั้นเลยนะฮะ แล้วก็ พริกสวนนะฮะ หักอย่างนี้แหละอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็จุเบะจุเบะลงไปอย่างนี้แหละในปลาส้ม โอ้ยห่างไงเข่าติดมือ <laughs> เอาเข่าติดมือเข่าติดมือกับแสบขึ้นก็ละเอาจวด ไม่อยากจะบอกเลย นะ ที่มันแซ่บเนี่ย แซ่บเพราะข้าวมันติดมือเรานั่นเอง ถ้าข้าวไม่ติดมือเราเนี่ยโอ้ คิดว่าไม่แซ่บขนาดนี้นะ แซ่บมากเลย ปลาส้มเนี่ยนะฮะก็แต่ปลาทับเปียงทำเป็นส้มปลา นะฮะแล้วก็กินอย่างเงี้ยนะฮะ แบบข้าวติดมือด้วย มีข้าวติดมือเราด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็กินอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคนะ ถือว่ามันแซ่บมากมันแซ่บตรงข้าวติดมือเรานี่แหละ ซดน้ำหน่อยกว้างๆ ว้าว เอาโอเค เมนูปลาร้าเราวันนี้นะฮะ ต้มส้มปลาก่า นะฮะหรือปลาหมอช้างเหยียบ ต้มส้ม แซ่บมากแซ่บทะลุจักรวาล แค่นี้แหละ